สบายดีพี่น้องฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวพี่น้อง นี่ก็มาอยู่ที่ วัดป่ามหาโชคพี่น้อง นี่มาเยี่ยมมายามเพิ่น นี่ไปหนุ่มน้อย มาเที่ยว มาเด้อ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  เร็วเร็วเร็ว นี่ มาหอดมาถึงแล้ววัดป่ามหาโชค สังวาน พวงสวรรค์พี่น้อง มาเด้อเร็วเร็วเร็วแล่นไปแล่นไปแล่นพวก แล่นไปแล่นไป แล่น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  ห้องบักเต็กนะไหม เต็กมาเด้อ ห้องนะไหมไป ไปพี่น้อง นี่สวยงามขนาด ครั้งแรกพี่น้องเคยมาเนาะ อาจจะบอกอ่าครั้งแรกที่เราเคยมา <laughs> บ่เคยมาเทื่อพี่น้องก็เลยมาเยี่ยมมายามเบิ่งพี่น้อง นี่วันดีวันงามเนาะโอ้ย คุ้มครองเด้อสาธุสาธุสาธุนี่ ตอนนี้ก็มาเข้าอยู่วัดแล้วพี่น้อง วัดป่ามหาโชคนี่ เบิ่งพญานาค ตัวใหญ่เนาะ งดงามอย่างดีเลยพี่น้อง โอ้ทางบันไดงามเลยพี่น้อง ไปขอพอแล้วพี่น้องไปไปครับยัง ยังไปยังไปยังไป เอาแท็กซี่ โอ้น้ำเขียวไปตัดโดดแท้ค่อยลงค่อยลงค่อยลง ค่อยลงค่อยลง ค่อยเต็กเออค่อยไป ระวังค่อยๆเด้อ ลงไปเด้อ กูน้ำสีเขียวอร่ามเลยพี่น้องงาม พี่ขึ้นมาตั้งพี่ ย่างมาพี่
เออพูดตรงยาวไปต้องพูด
อืมย่างมาย่างมาย่างไปย่างไป โอ้ยหมอนี่ก็ให้น้ำก้นอยู่
ให้อยากได้ปลา
ให้ยังได้ปลาปลาตัวปลามันปลาตัวน้อยเนาะเอามาได้งมรถ
ให้เพิ่นย่างก่อนนะลูก
อืม เด้อน่ะไปซิงเพิ่นมัน ตกน้ำเด้
คอยดูดูแล้วคอยย่างเลย
อากาศแดดแห้งพี่น้องมันก็ ถ่ายแล้วบ่ครบนี่นี่มายืนมันเคยถ่ายให้ไปนี่มองนี่
บ่ ยังอยู่
ยังอยู่อ่าตะลูกชายกันยังอยู่
ไปอะ
ว่าสกเลย
กำลัง ไง
ลองกินบ้างนะ
กินตลอดที่พวกนี้ป้ากินชุดทางเลยพวกนี้
ว้าย อย่าลูกนะแม่
สูบยาแล้ววันนี้ฮะ
อืมเอาแต่เฮ็ดไป
อืมเฮ็ดเฮ็ด
อย่าพาน้องเฮ็ด มือน่ะเป็นบ่ใช่นะมือ
อ่าติดโทษหอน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  ดืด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 
น้ำมันไม่มีขนม เอา
มาสบายดีเพิ่นดู
ละ
สบายดีเพิ่นดูแต็กสบายดีเพิ่นดู
อืมอืม
อืมหมูเต็กให้เป็นเวียดหมูเต็ก
ปะปะ
ไปไปละ ละละละ
มันสีฮ้อนเลย อยากเข้าละ
กีฬามาปิดไฟไหมเหี้ย ปิดไฟไหมเหี้ย
ละละ โอ้ยหอดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ปะละโห
มาจับ มานี่เชียวมานี่
อ่าตัวหอนเลยพี่น้องเอ้ย
สนามพออายุนะ
ถ้ามาตอนเว้นตอนแลงๆคือสิวิวดีกว่านี้พี่น้อง อันนี้มันอ่าบรรยากาศค่อนข้างจะร้อนแรง อันนี้พี่น้อง ฮะขอพรก่อนพี่น้องไป ทางหน้ามันโอ้ ยังหลายอยู่พี่น้อง อืม
อาโมอยากใช้
มาเด้อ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 มันฮ้อนมาเต็กเต็กมาพี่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 มาเด้อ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 มันฮ้อนมาเด้อมาเด้อยังมายังมามาพี่
อยากได้นี่
เออมายังมา
ขี่รถไฟก็ได้
<laughs> ฮ้อน
โอเคเอากาแฟมาให้ฮะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นไปไหว้ญี่ปุ่นลูกไหว้ญี่ปุ่นถ่ายไว้ก่อนแป๊บนึง
ว่ามัน
นี่คือวัดป่ามหาโศกพี่น้องอยู่ที่เมืองอาสะพังทองเนาะเลยเลยอ่าดงเห็นประมาณเจ็ดหรือแปดลักพี่น้องเลยดงเห็นมาเนาะขึ้นไปทั้งอ่าเซปูนเมืองพีนพี่น้องก็ยังบ่ได้ฮอดเนาะเลยดงเห็นมาประมาณเจ็ดแปดลักพี่น้องก็มาฮอดวัดป่ามหาโศกแล้วนี่
โอ้ยแม่กันนะ เฮ็ดคือกันดูเฮ็ดเฮ็ดวันนั้นบ่
คนก็บ่หลายปานใดพี่น้องเพราะว่ามันร้อนแดดเนาะมื้อนี้
ใช่ไหม นี่เอ๊ะนี่มาว่าไง
อย่าลิ้นอย่าลิ้นมันสิหักนะ
เย้โดดเก่ง
ตัวเก่งบ่
โดดเก่งเย้
อืม
โดดเก่ง
ฮ่าร้อนแรงพี่น้องบรรยากาศก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อืม เอาไปแม่ เอาไว้ก่อนเอาไว้รถไทยเอาเอา
อ่าอย่าไล่กันไล่กัน
ไล่เดียวแม่บัวไอ้นี่
อ่านี่อ่าจุดก่อนมาจุดก่อน
ฮะ
พุบคุณเอาไปจุดให้ตัวนู้น
ไป
นุบเลยไม่เป็นไรฮะนุบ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 ไปนุบปูสามเทื่อนุบเลยอ่าต่อ
แม่
ห่อนขนาดเลยมาพี่เด้ไปจูดน้ำเมื่อยนะไป
ว่าอะไรเจ็บไหมวะ
เอ้ยจูดให้ไปอ๋อนางงองงมามาจูด
เอาไปคุย
กินดินเต็ม
นาบุจุลูแท้ฮะไปจูดได้ไหม
จูดเบิดมือ
มาพี่น้องกสิเดินทางกลับเลยเด้อบัดนี้ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องมื้อนี้ก็มาทำบุญอยู่ที่วัดอ่าป่ามหาโชคพี่น้องครั้งแรกที่เราเคยมาก็ก็ดีใจพี่น้องนะที่ที่ได้มาเนาะหม้องนี้พี่น้องนี่วัดป่ามหาโชคพี่น้องอยู่ที่เมืองอาอาจสะพังทองพี่น้องแขวงสะหวันนะเขตสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายสุขุทุกคนเนาะไปเลยเด้อ